สวัสดีครับ <coughs> ในบรรดาสินทรัพย์นับไม่ถ้วน ที่หามาโดยถูกควรหรือไม่ใช่ ถ้าถูกต้องโดยทั้งหมดก็แล้วไป แต่ถ้าหากว่าไม่ใช่ให้ระวัง โบราณว่าซื่อกินไม่หมดให้จดไว้ คดจะอยู่ไม่เท่าไรก็สิ้นหวัง คดโกงช่อไม่นานมันก็พัง เด่นดีดังยังมีดับนอนหลับตา เกิดขึ้น <coughs> ตั้งอยู่แล้วดับไป จะสุขทุกข์อยู่ที่ใจฝักใฝ่หา ถ้าปล่อยว่างวางได้ไม่นำพา เข้าใจกฎอนัตตาก็ใสเบา มีกำลังแกร่งกล้าบ้าอำนาจ ไม่ระวังความผิดพลาดด้วยขลาดเขลา ในวังวนแห่งตัณหาที่มัวเมา เห็นแต่มองจ้องเอาอย่างเมามัว หลงอำนาจหลงตัณหาบ้าสินทรัพย์ ลืมรำลึกถึงวันดับตนกับหัว วันใดสิ้นทุกคุณค่าจนน่ากลัว เห็นกงจักรเป็นดอกบัวไม่มัวมอง จะมีที่มีทางอยู่อย่างเทพ จะมีสุขมีเสพไม่บกพร่อง จะมีทรัพย์มีสินมีเงินทอง จะมีเพื่อนพวกพ้องสนองคุณ เมื่อสิ้นยศสิ้นอำนาจขาดสินทรัพย์ แม้เด่นดำก็จะดับหมดสิ้นสูญ ทุกๆคนจบบทลงที่กองกูล เป็นธุลีดินฝุ่นสิ้นทุนรอน ครูเล็กลำปาง วันละกรออนไลน์ ระยะทางเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า เป็นเครื่องพิสูจน์คน คนเราก่อนจะดีได้จะต้องทำความดีมาอย่างต่อเนื่อง เป็นเวลายาวนาน จนเป็นที่ยอมรับของผู้อื่น